ไอ้โปรอยู่ในวอลถูก
ว่าไงเพื่อนว่าไงมาแล้ว
คนค้าที่คนหนึ่งกัปตันมายัง
บอยกับคนรันจัดอะไรพอละ
ใครแคสวะ ใครแคสวะเช็คดิ
7 คน
ไปรอสามท่อไปรอสามท่อ
บั๊กเปล่าคนนึงบอบั๊กไม่ได้
เพื่อพี่
บอบั๊กบ่อยนะช่วง
คนไม่เห็นคนขึ้นเลยมันเป็นประเทศเป็นไรวะ
มาแล้วครบแล้วครบแล้วครบแล้วมาสามท่อนะสามท่อนะ
จริงๆคนเยอะนะจริงๆคนเต็ม
คนเราเจ็ดเลยนะ
พี่ดาบอยู่ไหมครับเปิดแต้มหน้านะพี่ดาบเปิดแต้มหน้านะ พี่ดาบอยู่ไหมครับผมเปิดแต้มไม่เป็นพี่
นี่เราครอบครัวเหรอพี่พอด
ผมจะมากลัว
ไหวหมดไอ้น้อง
อย่า
ไม่เอายังแต่ไม่เริ่มเลย
บับไปบับเพิ่ม
test ก่อนลอง test ก่อน ยังไม่ถึงก็หน่วงอ่ะ มันแน่เลยวะ
ผมจะระเบิดว่ะ
เพราะมันอยู่แล้ว
ไม่มีใครรับไฟเลยว่ารอดแทงอยู่
มานี่มานี่นี่คือมุมได้เปรียบมุมได้เปรียบ นี่คือมุมได้เปรียบ
พ่อครับพ่อครับพ่อครับ
เลื้อนจังวะไอ้มันเลื้อนจังวะ
มีใครมาบ้างมีใครมาบ้างมีใครมาบ้าง
ร้อน
เฮ้ยมาใครวะเมื่อกี้มาใครวะ
เฮ้ยมึงบูเยอะ
โหลน้องโอ่งไหมปะ
เดี๋ยวปิดเอาก็ได้เดี๋ยวตะโกนเอา
ขอร้องอ่ะ
พี่ไหวมึงดังไปสัตว์ไม่ไหวเฮียไหวมึงดังไป
แบบนี้ฟังรู้เรื่องไหมพี่ มันรู้เรื่องเว้ย มันรู้เรื่องเว้ยแต่มันจะกบเสียงเพื่อนเว้ย
ห้ามด่ามึงเอาง่ายคือมึงห้ามด่ามึงจบไฟแล้วมึงค่อยด่าเข้าใจปะ ง่ายเลย เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
ยังไม่ถึงปะ
เยอะนะเว้ยมึง แอบได้นะเว้ยศพอ่ะดูเพื่อนดีด้วย
เออมองเอ้ยแล้วก็อย่างหนึ่งมองเพื่อนกว้างๆนะคิดป่ะถ้าเพื่อนแบบในวอลหาเยอะมึงมองหาเพื่อนเลยนะคิดไหม
ใครยังไม่มาไหม
รถสุลต่านขาวป่ะตรงเนี้ยกักตรงนี้นะโล่งๆชิวๆชิคๆ
เออเวลาปิดจะได้ปิดง่ายเพราะมันไม่มีพับตรงกลาง
ใช่
ไม่ต้องเอาศพไป
ถ้ากูสั่งดึงช่วยโยกศพอ่ะมึงก็แค่ดึงศพต่อจากกูไปเธอไปอีกอะนึกออกปะแม่มันมาจุ่มง่ายๆนึกออกใช่ไหม
เก็ตครับเก็ต
บูมหน่อยพี่เปียกบูมหน่อยพี่
ฟังกูด้วยคือเอางี้คือแม่งมองเราโบจัดเลยรอบที่แล้วแม่งเราไป 5-0 รอบนี้แม่งอยากแก้กับเราคือสิ่งที่มึงต้องทำรู้ว่าคืออะไร คือมึงกระทืบมันเข้าใจป่ะไอ้เหี้ย เจ๊ก็ไม่ใช่
นั่นไงมีคนแลบนะไปยังไง
ไปกินเตี๋ยวพี่ไปกินเตี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอายังไงอยากใส่อะไรเชี่ย
มีใครยังไม่ถึงไหมมาครบแล้วใช่ไหม
มีใครไม่ถึงป่ะมีใครไม่ถึงป่ะ
เดี๋ยวมาเองนะมาเองคอต่อเพื่อนอ่ะนะ
โอเค
ฟังว่าเชงคุณ
เลยพี่มีใครมาไม่ถึงก็ถึงแล้วใช่ไหมเออลงเลย
เก็บไว้ลอง
ผมว่ามันจากไอ้ข้างบนนั้นนะที่คนยืนอยู่ข้างบนนั้น
จะจอดอย่างนี้จริงเหรอวะ
ไม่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 มานี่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 
บนด้วย
แล้วก็กักออกมาเข้าไป
มึงก็ดึงออกมา
ได้แล้วก็ออกมาดึงออกมาเอ้ยจอดรถอันนี้หน่อยนะหลบทางวิ่งหน่อยนะ
มึงปิดทางมาได้ไหม
จอดชิดซ้ายขวา
คือไปข้างใน
รถเรามีแค่คนเดียวลงมาเว้ย
ฮะ
ดักทือแม่ง
ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
ไกลไปไกลไป
ก็จอด
ใกล้ไปใกล้ไปหามา
ไป
ยืนตรงนี้จอดนิ่งๆเลยอ่ะนิ่งเลยอ่ะ
พี่จัด
จับเป็นแพ็คๆไว้ได้ไหม
แก๊งชื่ออะไรนะ
สันดานเสียสันดาน
มันไม่มีที่กักศพนะค่อยๆดึงมันออกมานะเว้ย
ไอ้ดึงออกมาข้างดึงออกมาเลย
โอ้ครับ
ค่อยๆกลืนไป
เฮ้ยมันลงแล้วปะ
มันกลับไปเล่นกลางถนนแล้ว
งั้น
มา
ขับไปไหมล่ะ
สวยเลยสวยเลย
ต้องไม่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 ต้องขับไม่ต้องขับไม่ต้องขับไป
ฟังกูนะกูจะกักศพซ้ายมือนะเห็นปะ
ไปขับว่าไม่ต้องขับ
ซ้ายหลังนะเห็นไหมเล่นแค่เลนเดียวนะอย่าไป
เอางี้คือถ้าจะแบบจะดันไปก็กักศพฝั่งซ้ายใช่ไหมดันไปเลยไหม
ศพซ้ายฝั่งเลนนู้นนะเลน
อย่าเล่นแค่เลนนี้นะไม่เล่นเลนนู้นนะ
เออ
ไปเลยตาม
กักศพอ่ะ
มาขับมาขับมาลงเลยปะ
เริ่มเยอะมึงเริ่มโซนศพนะ
ลงนะลงนะ
ไปไม่อีกนะพี่เปียก
เขาทะลุมาบ้านเราคนหนึ่งนะพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยนะ
มันอ้อมเข้าหลังไม่ได้ไหม
ไม่ใช่สภา
สภาได้สภาเอาไงลงเลยปะ
เลยลงเลยลงเลย
อะไรนะครับเดี๋ยว
ไอชิบหายแล้วไอสัตว์
มีเยอะนะมีเยอะนะ
อะไรพี่
มีเยอะนะเว้ยใครเล่นมีดได้เล่นมีดนะเว้ย
เอามา
เยอะจะมีเยอะจะมีเยอะ
มีโกงจริงมีโกงจริง
กูพออยู่กูมีพออยู่กูมีพออยู่
มีอะไร
เพน29ก็33เอดี12พออยู่
ไม่คือไม่พอเลยใช่ป่ะอย่างเงี้ยคือ
โอ้โหเพื่อนไอ้เหี้ยโฟกัสถ่ายคนเกินกูชีวิตไอ้เหี้ยตอนนี้
โอเคเพื่อนโอเคไม่ใช่หลังบ้านตอนขึ้นไปอยู่ตรงกลางไปตรงกลางเลย
มาดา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 มาดิ
เรากลับซ้ายไหมแล้วก็วิ่งขวาเลย
ขวาซ้าย
ที่ขวาแล้วเวลากลับซ้ายมึงข้ามไปกลับ
มาไอ้เชี่ยแก๊งใส่สบงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้มา
ไม่ต้องด่าค่อยด่าค่อยด่า
ตีเลยตีเลยตีเลยนะ
มา
เซ็ตหน้าเซ็ตหน้าเซ็ตหน้านำ
เซเซเปิดเซเปิดมาเซเปิดมาเซเปิดมา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
มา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 อย่าเมื่ออย่าเมื่ออย่าเมื่อมามามา
ไปพร้อมกัน
ดันเลยดันเลยเลย
ไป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 
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ไอ้ดิสัตว์ไอ้ควาย
ดึงศพมันดิดึงศพมันดิ
ดูมานะดูมานะกลับบ้านเขาได้ปะกลับไปเล่นบ้านเขาได้ปะกลับบ้านเขาเลยกลับบ้าน
แต่มันเสียแต่มันเสียโฟกัสส้มแต่มันเสียโฟกัสส้ม
ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา
ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนเองชุบเพื่อนเองชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะไอ้โปโลโปโลโปโลตีไปดิชุบเพื่อนนะมึงอย่าเล่นแยกกันได้ป่ะมึงอย่าเล่นแยกกันดิมึงอย่าเล่นแยกกันดิ
มินี่ไปมินี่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 
มาเล่นกลางไฟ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 
เพื่อนดิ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 เพื่อน
เห็นเพื่อนดึง
มารวมกลางไฟดิมารวมกลางไฟดิอย่าแยกอย่าแยก
กลาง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 
ข้าได้ดึงศพมาข้าได้ดึงศพมาด้วยอย่าต้องดึงนะดึง
ดึงเพื่อนอีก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 
กูโดนไอ้เปียกตีไอ้เหี้ย
ช่วยดิช่วยโปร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 ดิ
หน้าหน่อยขึ้นหน้าหน่อยขึ้นหน้าหน่อยก่อนเกิดแล้วขึ้นหน้าหน่อยน้องเกิดแล้วขึ้นหน้าหน่อยเกิดแล้วขึ้นหน้าหน่อย
กันให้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 
ดูสมบัติดูสมบัติโอ้กับเหี้ยอะไรกับเหี้ยอะไรเหี้ยนี่กับเหี้ยอะไรตัดไอ้เหี้ยควายทำเหี้ยอะไรมึงไอ้โง่เฮ้ยกูชมไม่เกิด
พี่กูไอ้สัตว์ไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยตรงไม่ให้
ง่ายๆสอนง่ายๆชิวๆคิดเยอะอะไรเยอะวะ
เยอะเหี้ย
อะไรอะไรอะไรเหี้ยนี่อะไรเหี้ยนี่เขาอะไรอะไรเหี้ยนี่เขาอะไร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 มึงอะไรมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วสัตว์
กลาง
มาไอ้บอลนี่ผมมาใครอะวิ่งยิ้วผมมาข้างหลังดิ
มึงอย่าแยกมึงอย่าแยกมึงอย่าแยก
มึงอย่า
มีด
ถ้าเปลี่ยนมีดดิมันยืนครับผม
เราคือแล้ว
ศพกลางหน่อยดึงศพกลางหน่อย
หลังบ้านหลังบ้านหน่อยหลังบ้านเฮ้ยมาลงมาได้หลังบ้านหน่อย
หลังบ้านเลยหลังบ้านเลยด่วนๆเพื่อนตายเยอะ
เก็บศพเลยได้นะ
เอาเปลี่ยนมีดหลังบ้านดิ
มาบุมาปอปอบุราพี่ปอ
หลังบ้านมึงจบเลยเนี่ย
หลังบ้านเรา
ลงมาเปลี่ยนมีดหลังบ้าน
เหยียบศพได้แล้วกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพไปกูแล้วไปกูแล้ว
กูดิ
เดี๋ยวค่อยๆปิดเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อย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 
เดี๋ยวมึงด่าเดี๋ยวมึงด่าไอ้ที่มึงด่ากูใช่ไหมสัตว์มึงอยากเจอจนเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเจ็บใจ
มาเราเปลี่ยนมีดเปลี่ยนศพเลย
ไปพี่เปียก
ช่วงหน้าหน่อยเปลี่ยนมีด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 
มีดเดียวศพไม่ต้องเล่นไม้แล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หาเพื่อนนี้เพื่อนนอนกักเต็มเลยเพื่อนตาย
หนึ่งคนหายหนึ่งคนเพื่อนนี้มึงหาเพื่อนนี้หาเพื่อนนี้ตามเพื่อน
แล้วเจอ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 แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ด่ามันดิด่าดิด่าดิใครไม่ด่ากูออกแก๊งไอ้สัตว์ใครไม่ด่ากูออกแก๊งใครไม่ด่ากูออกแก๊งไอ้สัตว์